นโยบายของผู้นำสหรัฐนะคะที่ต้องการลดขนาดองค์กรหน่วยงานของรัฐบาลกลางเพื่อประหยัดงบประมาณและก็นำไปฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนถูกเลิกจ้างอีกเป็นจำนวนมากค่ะขณะเดียวกันในการประชุมครม.นัดแรกของรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะคะก็มีการหารือในเรื่องของการตัดลดงบประมาณแล้วก็ดูผลงานของแต่ละกระทรวงค่ะว่าสามารถดำเนินการตามนโยบายของเขาได้มากน้อยแค่ไหนส่วนมาตรการทางด้านภาษีล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ขู่นะคะว่าจะมีการเรียกเก็บภาษีศุลกากรกับอุตสาหกรรมยานยนต์จากสหภาพยุโรปที่นำเข้ามาอย่างสหรัฐอเมริกาและนี่เป็นอีกหนึ่งมาตรการค่ะที่คาดว่าจะมีการบังคับใช้อย่างเป็นทางการในอัตราสูงถึงร้อยละยี่สิบห้าโดยที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้กล่าวระหว่างการประชุมครม.ชุดใหม่ของเขาเป็นนัดแรกว่ารัฐบาลของเขาเตรียมประกาศเก็บภาษีศุลกากรสินค้านำเข้าจากสหภาพยุโรปในอัตราร้อยละยี่สิบห้าเร็วๆนี้โดยเฉพาะรถยนต์และอุตสาหกรรมยานยนต์อื่นๆที่เกี่ยวข้องโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่ากรณีของ อี ยู จะแตกต่างจากแคนาดาเนื่องจากว่า อี ยู เอาเปรียบสหรัฐด้วยวิธีที่ต่างออกไปพร้อมกล่าวหากลุ่ม อี ยู ได้ว่าตั้งขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์เพื่อต่อกรกับสหรัฐทรัมป์กล่าวชัดเจนเลยว่ายุโรปยังคงอยู่ในสายตาของเขาและตำหนินโยบายของยุโรปที่ทำให้ผู้ส่งออกรถยนต์และผลิตภัณฑ์อาหารของสหรัฐถูกเอาเปรียบ ส่วนทางสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ค่ะก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของทรัมป์เรื่องวัตถุประสงค์ของการรวมกลุ่ม อี ยู โดยยืนยันว่าการตั้ง อี ยู ให้เป็นตลาดใหญ่ในระดับภูมิภาคนั้นจะยิ่งช่วยทำให้การทำธุรกิจในยุโรปง่ายมากขึ้นสำหรับบริษัทสัญชาติอเมริกันพร้อมยังบอกได้ว่าจะโต้กลับอย่างหนักทันทีต่อสหรัฐหากมีการจัดเก็บภาษีศุลกากรที่ไม่ยุติธรรมต่อ อี ยู ในขณะเดียวกันทรัมป์ยืนยันนะคะว่าจะใช้มาตรการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากแคนาดาและเม็กซิโก สี่ มีนาคมนี้แน่นอนโดยที่รัฐบาลสหรัฐให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากำหนดวันเริ่มเก็บภาษีศุลกากรแคนาดาและเม็กซิโกซึ่งเป็นสองประเทศคู่ค้าสำคัญของสหรัฐยังคงเหมือนเดิมแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีแผนจะทบทวนการจัดเก็บภาษีแคนาดาและเม็กซิโกในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยจะไปพิจารณาถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองประเทศหลังจากที่เคยเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่ง ส่วนถ้าไปดูการบริหารงานภายในประเทศค่ะล่าสุดคณะบริหารของทรัมป์ได้กำหนดกรอบสำหรับการเลิกจ้างพนักงานอีกจำนวนมาก โดยที่อีลอน มัสก์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำด้านการลดขนาดองค์กร เขาได้ให้คำมั่นว่าจะดำเนินการลดรายจ่ายของรัฐบาลอย่างรวดเร็ว ซึ่งในที่ประชุมครม.ครั้งนี้อีลอน มัสก์เผยว่าเขาตั้งเป้าที่จะลดงบประมาณลง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายที่ท้าทายแล้วก็อาจส่งผลให้โครงการของรัฐบาลได้รับผลกระทบอย่างมาก ส่วนโดนัลด์ทรัมป์เองก็ย้ำคำมั่นสัญญาของเขาที่จะไม่ตัดสวัสดิการด้านสุขภาพและเงินเกษียณของประชาชน ซึ่งคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของยอดเงินทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามจากการวิเคราะห์ของรอยเตอร์สค่ะ รัฐบาลสหรัฐใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบสามในช่วงเดือนแรกที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผลมาจากการชำระดอกเบี้ยหนี้ที่สูงขึ้น รวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและเงินเกษียณที่เพิ่มขึ้นของประชากรสูงวัย ขณะเดียวกันทรัมป์ค่ะยังผลักดันให้รัฐสภาขยายเวลาการลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นผลงานด้านนิติบัญญัติที่สำคัญในการดำรงตำแหน่งวาระแรกของเขา ซึ่งจะสิ้นสุดลงในช่วงปลายปีนี้ โดยคณะกรรมการด้านงบประมาณกลางประเมินว่าการลดหย่อนภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้หนี้ของประเทศเพิ่มขึ้นกว่า สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ โดยยอดรวมหนี้ในปัจจุบันอยู่ที่กว่า สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์ส่วนการเลิกจ้างจนถึงขณะนี้เน้นไปที่พนักงานทดลองงานที่ไม่ได้รับการคุ้มครองการจ้างงานเต็มรูปแบบ จากเอกสารที่เผยแพร่ก่อนการประชุมครม.ได้มีการเรียกร้องให้มีการลดจำนวนพนักงานอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าควรเลิกจ้างพนักงานจำนวนมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลของทรัมป์ยังได้มีการกำหนดเส้นตาย ให้เวลานครนิวยอร์กไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในการยกเลิกโครงการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดที่เริ่มใช้เมื่อมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นโครงการที่มีเป้าหมายเพื่อลดปัญหาการจราจรที่หนาแน่นในย่านธุรกิจของเขตแมนฮัตตัน และเพื่อระดมเงินไปปรับปรุงรถไฟใต้ดินที่ใช้มาอย่างยาวนาน รวมไปถึงระบบโดยสารประจำทางเมื่อวันศุกร์ที่แล้วค่ะ องค์การขนส่งมหานครหรือว่า เอ็ม ที เอ และเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดูแลสะพานในนครนิวยอร์กได้มีการยื่นฟ้องต่อศาลให้ออกคำสั่งหยุดยั้งการกระทำของกระทรวงคมนาคมที่ออกคำสั่งให้ยกเลิกโครงการดังกล่าว จุดยืนของ เอ็ม ที เอ ชัดเจนว่า คำสั่งของกระทรวงคมนาคมไม่ชอบด้วยกฎหมายและได้มีการยื่นฟ้องไปแล้ว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับศาลว่าจะมีการตัดสินอย่างไร ผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กค่ะได้พบหารือกับโดนัลด์ทรัมป์ที่กรุงวอชิงตันดีซีในสัปดาห์นี้ เพื่อพยายามรักษาโครงการนี้เอาไว้และประกาศว่าจะไม่ยกเลิกมาตรการนี้ตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์มาตรการนี้ก็มีผลบังคับใช้ภายใต้นโยบายของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ